One, two, three, come on!
Come on, come on.
ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาผ่านด่านที่ 5 ของดันปีกนะครับ ก็ชั้นที่ 25 นะครับ ก็มาเก็บ 3 ดาวนะครับ ก็ดาวที่หลายๆคนยังไม่ผ่านนะครับ อ้าวเชี่ยแล้วไง ผมมาถึงจังหวะแรกก็กดผิดกันเลยทีเดียว โอเคไม่เป็นไร ไม่ได้สำคัญมากแต่ก็สำคัญอยู่ทุกคน ขอไป ก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับทุกคน พยายามเก็บมานาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้ ฮิวเลือดทิ้งไปก่อนนะครับทุกคน กดชาร์จไปเลย
Try to counter this spell.
อันตีไป เลย อย่าเพิ่งตายนะเจ้าบอส โอเค
Precision strike!
ถือว่าตอดเลือดไปในระดับที่น่าพอใจครับ เข้าไปก่อนอะ น่าจะยังไม่ตาย สวย เอาละถึงเวลาทำดาวดวงที่2แล้ว โอเค ติดขี้ เนี่ย ไม่ติดเว้ย โอเคไม่เป็นไร
Here comes a storm of love.
โอเคได้ดาวดวงที่2แล้วทีนี้เราก็ถึงเวลาฆ่ามังกรแล้วครับ ก็เดี๋ยวให้ตัวแรกยิง ลูกบาศก์แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวตัวเราก็ฮิวเลือดไปนะครับ โอเคยิงลูกบาศก์ไปนะครับลูกบาศก์สีน้ำเงินนะครับ เจ้าตัวนี้ ตอดไปก่อนนะครับตอดไม่ได้เดี๋ยวตายครับ เก็บไว้ก่อน ฮิวตัวเองก่อนนะครับ คูณหนึ่ง ทิ้งไปเลยนะครับไม่ได้ใช้ละ โอเคน่าจะเก็บมานาไว้เยอะพอสมควรกันแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวหมีผมขอยิงธรรมดาให้มันตายก่อนเลยนะครับ โอเคเรากดชาร์จครับ ตัวนี้เหมือนกันครับกดชาร์จครับ โอเคเป็นไปตาม อัดบอสไปเลยครับ ดาวครบแล้ว
Precision strike!
โคตรแรงบอกเลย 50-60 บอสตายแน่เลย ก็ข้อดีสำหรับคนที่อัพ 50 มานะครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นอัน 3 ดาวนะครับ โอเคครับ ก็จบด้วยสกอร์ 3 ดาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันเลยนะครับ แรนดอม แรนดอม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาสอนการอัพปีกนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เก็บดาวครบหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เลเวลปีกผมอยู่ที่ 32 นะครับ ในดันนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ไหวก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยชั้นไหน ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแยกเป็น คลิปไว้ให้เลยนะครับ คลิปของแต่ละด่านนะครับ โอเค ก็สำหรับผม ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่มีปีกที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดกวาดล้างเอาสีทองได้เลยนะครับ ก็สำหรับผมก็กำลังจะได้ปีกอันที่2นะครับ ก็ผมขอกวาดล้างเอาแบบ สีขาวก่อนนะครับ ถ้าเรากดกวาดล้างเราก็จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็การที่จะทำแบบนี้นะครับ ก็ มันมีโควต้าอยู่ 5 ครั้งใช่ไหมครับ ไปในกวาดล้างดันที่ตัวเองผ่านไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ชั้นที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็กวาดล้างไป1ทีเสร็จแล้วก็ กลับมานะครับ กลับมากวาดล้าง หัวใจที่ตัวเองจะใช้นะครับ สมมุติว่า ถ้าเราได้ปีกใหม่มาจะใช้หัวใจสีขาวนะครับ ซึ่ง เราคงหมดไปกับการอัพปีกอันอื่นแล้วนะครับ อย่างเช่นปีกนี่นะครับ นี่นะครับ เลเวล0ใช้นี่ครับเป็น หัวใจสีขาวนะครับใช้6ชิ้นนะครับจนถึง อันนี้เลเวล4นะครับก็ยังใช้หัวใจสีขาวอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเลเวล5ขึ้นไปนะครับใช้สีเขียวนะครับ ถ้าเลเวลสูงๆสมมุติว่าเวล10อย่างเงี้ยครับน่าจะใช้เป็นสีม่วงนะครับ หรือสีทองเลยก็ได้นะครับ ก็ถ้าคุณหาแต่สีทองนะครับ เลเวล1เลเวล2คุณจะอัพไม่ได้นะครับ ก็ผมขอแนะนำไว้ตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่ได้ หยาดน้ำค้างมานะครับสามารถอัพได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไปอยู่ปีกนั้นปีกนี้นะครับเป็น stack รวมนะครับ ถ้าเอาอัพ ปีกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอัพเกรดปีกตรงนี้มันจะเป็นของเฉพาะปีกนั้นๆนะครับ แล้วก็ เราต้องอัพ ปีกเลเวล2เลยนะครับถึงจะสามารถใช้ skill ได้นะครับ สำหรับคนที่ได้มาเสร็จแล้วกด ทำไมกดใช้ skill ไม่ได้นะครับ เราต้องอัพเป็นเลเวล2ก่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมอัพเป็นเลเวล2แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ skill ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็เขาก็บอกอยู่นะครับนี่ครับ2 stack unlock นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ